นี่คือมือผลงานของมือที่สองที่ได้มาเนาะพวกเจ้านี่เดีมันพุท่านได้เกิดหลายเลยพวกเจ้าเดินนี่คือมือที่สองค่อยไปนะก็ได้น้อยกว่ามือที่หนึ่งค่อยไปเนาะบพเกิดหลายนี่เราะก็ชีทําการปอกที่นอกบ้านค่อยนี่เด็กเก่ยน้ำไม้น้ำกันพวกเจ้านี่เดีนี่มือที่สองที่ไปหาเลยพวกเจ้าเด้อน้อยใหญ่กับลูกประมาณนี้พวกเจ้านี่เดี ได้หลายได้แค่นี้ประมาณนี้พกเจ้าได้แค่นี้แหละมื้อนี้พกเจ้าพอดีได้แกงมอหนึ่งเลยละแล้วไม้ปีนี้เป็นจ้าแล้วพกเจ้าเด้ออัปเดตให้เบิง่งที่เขาไปหามื้อที่สองได้แค่นี้ที่ขอยขา่าวปลาไปบางนึงเลยเนาะ แค่นี้ทําการปอกจะเปหลังบ้านก็ปลูกอย่างนไ่้นลุมจากอันพอเก้วก็ปลูกส่วนพอะพ่ทนได้มีอย่างปุ่งจากอันเนะ้ใส่ทังกับบนั่นเลยสบายดีเพื่อน ข้าวป้าหาหน่อไม้มื่อที่สองเด้อพวกเจ้าเด้อแต่มื้อน,นี้มันบ่อยากเกิดลายปันไดมากับเอื้อยคือเก่านั่งดอนเซ่ให้ทายหหมดทุกคนหหาน่อไม้อีกแล้วเดอ้อรัเข้ามาแล้วมันเกิดลายปันไดหักได้อยู่พวกเจ้านี่เลยขดจิมม้มขดจิ้มเอาพวกเจ้านี่เด้อนี่เด้อมื้อนี้ขดจิ้มเอา่อยเอานี่มาจิ้มเอาไดโน่ใหญ่ตึกเอาพวกเจ้าเด้อมาง่อยโซ่ให้เบิ่งนี่เด้อนี่เด้อ ขาเพ่ได้เอาเสียมมาข่อยอันข่อยจิ้มเอาในเด็พวกเจ้าเดี่ยนีข่อยเข้ามาหนึ่งนี่นันก็คือข่อยได้เนาะในเด็กในเด็กกระนองซัมหน,นี่ซัมหนี่แล้วพวกเจ้านี่เด็กหาน้าไม้มือที่สองมามาหาซอยกันพวกเจ้ามาลุ้นกนับไ่อยว่าข่อยจะได้หลายจังหวัดดูเด้อจะเห็นอีกละอยู่หันแต่ว่ามีหนามจเจ้าพวกเจ้า มันบ่กท่านเกิดพวกเจ้าไข่อันมาเอาเทอแล้วกับเอื่อยไข่ละแล้วละมันเกิดบุทันมันก็ยังน้อยอยู่เนาะเจ้าเบิง้งก็น้ำที่ปักตาแต่ระบอบอนะไรเจ้าพวกเจ้าจเจ้าเบิ้งข่อยอันถ้ามันออกละลายคอสิตไทยพวกเจ้าเบิ้งกอนอนึ่องอีกเป็นพวกมีไข่อยสี่อันให้พวกเจ้าเบิง้งที่คนมาจีบเอาฮะนะนี่เดี๋ยวพวกเจ้านี่เห็นบอ มันก็ประมาณนี้น้อยน้อยแต่ข้ามันใหญ่กว่านนี่เด็กพวกเจ้าบอพระเสียมาขุดขวามืออันเอามีดน้อยๆจิ้มเอาเพราะว่ามันบัได้แก่บคือน้ำมัไม้บ้านเฮ้าปันใดพวกเจ้าลักษณะนี้อันเด็พวกเจ้าเห็นบ่กระหน่อใหญ่เติบเนาะมันบรทันใหญ่ปันไหนคอยอันอาการแล้วคอยมาเอาไม่ดิกนี ข่างเตียงกันอีกนอนนึงเนี่ยพวกเจ้าเห็นบอนี่ยเด็เด็มาห้องนอนน้อยแล้วก็จิ้มมาเด้อมาหาน้ำไม้น้ำกันพวกเจ้าเลยดิน้ำไม้อยู่อเมริกานี่พวกเจ้าบัดพันเกิดนี่เต็มสวนบัดเอาง่ายๆพวกเจ้าอันนี้คนมาชอกจิ้มเอาก็เปียก่อนพเพราะว่าเขาอัน ตานเภาพการนะพวกแกเข้าภาพักกันเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้นนะาาน,มมน,น,นะนี่ดินอนหนึ่งเก็บดอกกิ่งไม้กิ่งไ,ไม้บางดินี่ดิธรรมดามันก็นอนง่ายสูงแล้วนอนแักง่ายกว่าในเด็กพวกแก่เดิมก,ก็จะกินแกงมันตอนอ่อนๆยังวมาจิ้มเอาปาต้าอ,าอยนี่นะงัดตังงัดตังงัดตังงัด,งด,งดนี่ดิพวกแกาก็ได้ลุ่มภาไในเนาะเพราะว่ามัคือเาเอาเสียมเนาะ น,นี่ก็สามนอนเจ้าสามนอนอุ้ยเกิดมาในอีกนี่อีกนอนหนึ่งมันปุบๆเนาะนางดอนนี่พวกเจ้ากินบ่ดเลยใบไม้มันปกอยู่คันบ่เบิ่งกับขาดไเห็นเด้อพวกเจ้าเด้อนี่ดิใบไม้ปกเข้าป่าหาหน้ำไม้เด้อเพีงสาวลาวพาหลอกเดิมมันีพวกเจ้าบ่ได้พากินมันพาหลอกนี่อีกนอนหนึ่งใหญ่พวกเจ้า เด็กโซคาจีนมาสีน้อยเล่นกันข่อยเบิ่งก่อนเพราะว่าตาข่อยอันเดี๋ยวนี้ข่อยอันคือว่าข่อยอันข่อยนุ่มลายนะพวกเจ้าอายุข่อยน้อยลายแล้วข่อยแบบแว่าข่อยเบิง่งเบิ่งใกล้ๆบลเห็นเลยไหมเอออายุนุ่มอายุนุ่มลายพวกเเนาะนางดอนนี่ลายก่อนชนิดพวกเจ้า ข้าวกรนข้ากกอน,กอนจิ้มเอาน่อยน,นอยสักก้อน,นเพีย,ย,ยง่เห็นอกอยูวน,น,นึ่งเดยว้อิรุ่นน้องขอ่อ,งขอ,ยขอ,ยขอยดึงข่อยจิ้มอีกก่อนพวกเจ้าเอ๊ะดูเจ้าก็ข่อยสิเอาได้่บนนี้น้อยแทนนี่ตัวนี้กระสุปงให้พัดมีเสียมขุดกรสขาว่ายอยูน่นาะพวกเจ้าซึบลงไปขอดลุมตั้งัดต่ตั้ง เออแค่มันไล่ไปทิ่มเอาเลยนี่ได้สำเนียงขเจ้าทิ่มนี่ยคอยหยุดนิ่งนอนหนึ่งล่ะทิ่มนอนี่พวท่านแล้วคอยเหยุดนิ่งนอนหนึ่งแล้วก็เจ้านี่ไม่ันามันมีอยู่ม,มันมันมันใบตองฟกอยู่นะนางดอนเออข้อยู <S <S ไอไอ่คอยเจ้านาจ,จะเอาเขียมกุดจับบัดเดียวก็ขึ้นแล้วพวกเจ้าค่อนข้อเอาเสียมากนะ ค่ขอยขี้คานหิวมาเพราะว่าคันเวลามันหลายคุณพ่ได้จำเป็นต้องใส่เสียมพวกเจ้าหักปอกหักปอก,ลกหลุดบ้านไหนล่ะพวกเจ้าเหนื่อยขักหาหน่นอไม้ที่นี้ก็เหนื่อยเสิร์ฟที่ไปขุดหน่อไม้หนอนใหญ่ข้างบ้านเฮาเนาะกแน่เถิ่มันนี่มันก็เอกเจ้านี่เด้อว้ย แกงแกงหวานบานพวกเจ้าบได้ขมเล้วพวกเจ้าเด้อน้ำไม้อันนี้นะหวานจุ๋ยๆเนาะนั่งรอนบุมขมทำบด้นจมยากพวกเจ้าเนี่ยเด้อไม่ค่อยหาได้นะเัวข้าวมาข้าวเดียวเนี่ยเพราะว่าค่อเห็นยิ่งนอนนั่งยู่หันเอออยู่นอกเขามีจรนไนยังไงนั่งรอนิ้มเอา่อย เลยไปจิ้มเอาขี <t <t ่นอกรึไงพวกจ่าโยโซคุเมืองาันนอดพ่นจิ้มเอา้นอกพวกจ่ามันโกดขี่นอก่นพ่นมันสั่นมันสั่นมันยังมัยาวนี่คอยเห็นอีกนอนึงนี่สองพวกเก่านี่ดีอหนึงนอสองนอนนี่คือท่ง่าคักนี่ดพวกจ้าเด้องังเังง งัดโอ้ตัวนี้คักพวกเจ้านี่เด้นี่เห็นบ่พวกเจ้าน้ไม้อเมริกาสิอันบ่มีคายเด้อพวกเจ้าเด้อคายบ่มีเนาะนางดอนบ่มีขนเนาะบ่มีขนบ่มีขนข้าวบัวข้าวบ่ได้คายงาเข้าวป่ากระดาพวกเจ้าแต่ที่นี้หญ้านอื่นเฮ็ดให้เฮาคายแต่ว่าน้ำมัมเห็นบ่ปผันใดดอกนี่เด้นี่พวกเจ้านี่เด้นอนนึงอ๋อกระจายพวกเจ้าพก่น เด็กนอนหนึ่งนะเก่งไหมใน,นกระดาษเนาะวางหงวางตากุทิเด้จิ้มพะเบาิ้ลมีแฟนคลับคนหนึ่ง่นส่งขามาน่ะพวกเจ้าเพิ่นว่าเขาข่อยว่าหนูเอ้ยคือบอกเอาเสียมง,ง่ายๆไปคุณโหลดเพิน่นว่าข่อยแล้ววามันโบมันโบได้แหน่นคือไมมบ้านเฮาพวกเจ้านี่ปาดเอากระขาดรลดแต่กระมันกระเม,มีนความเพิ่นอยู่คันเป็นเหาะเสียมพุดจุดบาดเดียวคนเพ่งได้ไวเนาะ ในได้อีกนอนเพวกเจ้วเดินก็้นกลนายากลกลายยืดด้วพวกเก้าเด้อลายยืดเดยกระโปมัน,มนพอใหญ่ค่ะกระเพาะได้กินอยู่มันในพวกเจ้าขอยก้ากร่ที่พวกแก้วว่าข่อยพจะได้กินอยู่มันในกระดจะได้อยู่อีกหาไปก็ะองสามหมอกแกงเพื่อเนาะนางดอนนาอหายยื่ไปยิบเลยนะนี่ไง นี่พวกเจ้านอนสัมเนธชนะนี่แน,น่นอนในไงก็ได้มาก็ไดนี่เดี๋ยวชนะนี่หนึ่งขาอ,ออกมาจากหันคอ,อยยังเห็นอีกนอนนั้นพวกเจ้าบนเด้อค่พวกเจ้าเห็นมะค่อยนอนไม่อยู่ในพวกเจ้าเวลามันเกิดนะเป็นกระบุงกระตานี่นี่ นอนเองพวกเจ้าเห็นบ่เนี่ยมันพ่วงเกิดนี่พวกเจ้าจะคอยมาเชื่อแล้วคันคอยมาเอาคันมันเกิดลายแล้วบันนี้ซูมนี่ซ o o m กลมเกิดใหม่อีกเนี่ยน,นะนี่เด็กแต่มันกรนนนะบล,ลายคั้นพี่น้องจื้อคลิปเขาได้เนาะที่เขาลงไปตีกายเนาะไม่ลายคักลายแน่ใจว่าเอาจเมื่อยเอาจเมื่อยจิ้มหนึ่ง ว่าข่อยเห็นยื่นอนหนึ่งยู่แถวนี้บอกตาข่อยขั้นข่อยอยู่ไกลแล้วเขาไม่อยากเห็นแล้ว,วเจ้าเรียกคอยู่เอ้อยูย่ใกล้ไม่อยากเห็นอยู่ไกลก็จังเห็นแน่เพวาวละเพราะว่าอนะยู่ว่าตาข่อยเห็นนอนนี่อี่เลยพวกเจ้าเห็นบันนี่นางมาลีอย,ยู่นี่เพื่อนก็ร่างขึ้นพวกเจ้าเตรียมมาขุดเอาคือเพื่อนว่าก็สช่วยอยู่ เลียมน้อยนะพวกเจ้าเนาะตอนขว้างเขาก็ลืมกุก้งเตอเด็ข่าวทาบวะพวกเจ้าขาหวานแซ่บด้วยพวกเจ้าเด้อไม่จะกินน้ำไม้ไม่กาก็ได้ดคอือขว้างอาไปหลับมันไม่ได้ขมหวานนี่ยๆน,นอใหญ่ๆแท้ก็มีอยู่ดอะป้าเอื้อ,อยขว้างยางไปฝุ่นพวกเจ้ากายสามนอนมึงขว้าสิมา สิเอานอนในส่ขึ้นได้ใกล้ตาขอขอโบลืมโบชุ่มผามาเบิ่งสามนอนเนี่ยเอ่ยคอยยางกายพวกเจ้านี่เด้อมันเทิบไปเทิบไปเอื่ยคอยบบเห็นสามนอนอยู่นี่มาไม่เด้อนอนหนึง่งนอนสองไม่เด้อพวกเจ้าเห็นมาเลยเมื่อน,นี่ยคอยตั้งงัดตั้งงัดหน่อยให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อแต่เก่าเฮสศหา,หาลฮักรวดรวดไปเมื่อน,นี่สิงัดให้เบิง่งแผนกจีมสัตว์มาอนี่ นี่โอ้หอนนี่งามพวกเจ้านี่เด็กงามคักตัวนี้ของเราเขาจะหักเอาอกเลยได้ป่ะนี่หักเอาเลยหน่ยอยอีกนี่อีกนอนหนึ่งค่อยพวกขึ้หมู่แล้วพวกแก้าเวลาหาหน่อไม้ไปแล้วเขาก็ลืมมีดขัดรองเท้านะนตัวนี้คือจะเป็นแหนงน้อยง่ายอยู่เอาออก ่่าหนนอไม้ีก่อเพิ่นพวกเจ้าก่อเพิ่นกระโบไดายาย้ใหญ่ปหน่อเดี๋ลำเพิ่นพวกเจ้าลำหน่อไม้เนี่ยเดี๋ยอันอีกทิศหนา้าเราก็ดสีมาหาอีกน้องเจ้าช่วงนี้ก็ดสีได้หาหน่อไม้ตลอดเลยพวกเจ้าเด้นอ,อดดดนี่คือเกิดนี่นอกป่าหญ้าพวกเจ้าเนี่ยเดีมีนอกกอพี่พวกเจ้ามันเกิดมานอกเองนี่คือแหนงเพื่นเนาะ แนงนี่พระเจ้าบ้างลายพักพี่นะนะนะก็เอาวัตถบดตะไปแนงเพื่อนอันี้พระเจ้าอันนี้ยงไงเกิดอยู่น้องก้อเพยแม่แม่นรถแม่ไม่น้อยเลยี่แนงนึงโอ้ยเกิดอยู่น้องกอนี่พระเจ้าผมเด้อนี่มันตระแนงซ้ำเนี่ยพระเจ้านี่ยเด้อ เห็นในแง่งนึงม OK, ีไ no ด้เห็นมั้ยแง่งก็พุ่ได้น้อยเด้อพวกเจ้านี่เติบมาที่อีกโอ้คนเมื่อไงหลายคนว่คนเมื่อไงบัตรี่ะเจ้าเห็นบอลเลยเกิดเป็นแนงอยู่นี่ยสิบมุมสุบมิดแง่งรถเราพุ่งนะพุ่งหน้าพวกเจ้าพุ่นเลยเกิดอ้องหาปลายอยางนันาะพี่พวกเจ้านี่เห็นบอลเลยหักเอาข้าวเดียวเต็มกระมือขจิกินแง่งหักรถได้ว่าสิน้อยเป็นไรด้วพวกเจ้าใหญ่เติบพุ่งเลย นี่คืองานแม่เมื่นี้เนาะแม่งกินได้ยรยู่งก็ได้เ่องประสิทธิ์สาเมาโดดอีกมาเจ้าเนี่เด้มาเกิดที่ป่าหยาสิไม่ไม่กาเกิดไปตามป่าหญ่าทั้งนอกคือเระเจ้าฮะฮะมหวาน ันได้เกน้อยใหญ่กว่าท่านเอาที่ในป่ามั่อก็นมันท่านเกิดขอกเจาไม่ออกติดยู่นอกคือเพราะอากาศมันฮ้อนอแหนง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 นี่แนหนงนึงอีกนี่้ขันอ่ทางในป่ามตอาอาอานอใหเจาเด้ เริ่มซิเมื่อไหร่แล้วพเจ้าคอยย่างหลายขงกันเมื่อไเดี๋เดี๋ไมด้แนงนี้แนงนี้แล้วก็แนงนี้โอ้ยถือถ่าูมานอนเวันนี้เนาะหาหน้าหมอกหน้าไม้อยู่แนงนี้อีก เพิ่งไปหนายังนีหลายอยู่พวกเจ้ามี่คือก่อนนะไม่เน,ะนาะงหล่อคืงแรงแล้วดี๋ยวกันเนาะนีกฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้เด้อพี่น้องเดยอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้เด้สิบริาพารคลิปต่อๆไปี่ข่อยซีมาพาพวกเจ้าหล่ะเนาะเดี๋ยวกับาปูหาปลาพวกทุกอย่าง ท้ายืดทุดท้ายขอให้ทุกคนจึงอยู่ดีมีแรงปลอดภัยจากพญ,ญักงานลคาโควิดทั้งปวงเนาะร่ำรวยเงินทองโชคลาบโชคมนันบายบาย